หลายคนใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกผิดครับ ที่ในตอนนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปกป้องครอบครัวได้ ไม่สามารถช่วยเหลือครอบครัวอะไรบางอย่างได้ ในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยโอป้าเชื่อว่าคุณเองก็ทำดีที่สุดแล้วครับ สถานการณ์บางอย่างเนี่ยมันไม่เป็นใจ หากเราเองควบคุมทุกสถานการณ์ได้ มันคงดีใช่ไหมครับ เราคงอยากจะเป็นคนสำเร็จ คนรวย มีความสุข มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ แต่แน่นอนครับ โลกของเราเนี่ยมันมีทั้งทุกข์และสุข มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอดีตขอให้ปล่อยให้มันเป็นอดีตนะครับ ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันก่อน อย่าเพิ่งไปรู้สึกผิดครับ โอป้าเองก็เคยเป็นแบบนี้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขาจะมายึดที่ดินข้างบ้านนะครับ ตอนสมัยก่อนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราช่วยครอบครัวไม่ได้ จนโอป้ารู้สึกผิดครับ แต่ความรู้สึกผิดนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นเลยครับ แทนที่เราเนี่ยจะไปหาเงินได้เพิ่มขึ้น กลับทำให้เราเนี่ยทำตัวแย่ๆนะครับ ทำร้ายตัวเองถังแตกนะครับ แต่สิ่งสำคัญครับ กลับมาเข้าใจตัวเองใหม่ครับว่าสถานการณ์ในวันนั้น เราเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีเงินพร้อม ไม่ได้มีร่างกาย หรือไม่ได้มีการงานอะไรที่มันพร้อมนัก ที่จะช่วยเหลือครอบครัวตอนนั้นได้ ไม่เป็นไรครับ ตรงนั้นเป็นแค่บทเรียน และปัจจุบันนี้คุณทำให้ดีที่สุด เช่น การคิดอย่างดีที่สุด ตัดสินใจอย่างดีที่สุด ที่จะไม่ไปแก้อดีตครับ คุณแก้อดีตไม่ได้ แต่คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดได้ ทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ที่ครอบครัวคุณเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขกับคุณ ก็คือคุณอยู่กับปัจจุบันจริงๆ คุณลงมือทำบางอย่าง เพื่อวันนี้เพื่อให้ผลของวันข้างหน้ามันดีขึ้น เพราะว่าหากต่อไปเนี่ยคุณไปในอนาคต ย้อนกลับมาดูปัจจุบันมันก็กลายเป็นอดีตแล้วครับ เมื่อเราเนี่ยแก้ไขอดีตเก่าๆไม่ได้ เราก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีครับ โอป้าเองก็อยากจะกลับไปแก้ไขอะไรมากมายเหมือนกันครับ แต่มันแก้ไม่ได้ในเมื่อมันแก้ไม่ได้ก็แค่ต้องยอมรับ และอยู่กับปัจจุบันครับ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ขมขื่นแล้วก็เจ็บปวดมากๆครับ ตอนนั้นโมโหแบบโอ้โหไปชกผนังแบบจนมือแตกเลยครับ ที่แบบช่วยครอบครัวไม่ได้ ปล่อยให้คนอื่นเนี่ยเขาแบบมาดูถูกดูแคลนเรานะ ตอนที่มาเอาที่ดินนะครับ เราก็รู้สึกโกรธมากๆครับ ตอนนั้นรู้สึกรู้สึกว่าไม่เป็นที่รัก รู้สึกว่าเราไม่เก่งหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเราช่วยเหลือครอบครัวไม่ได้ ทำไมเรามันงี่เง่าอย่างนี้วะ คือแบบด่าตัวเองเยอะมาก ไม่มีประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคือให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลองถามตัวเองว่าหากในอนาคตเนี่ยเราย้อนกลับมาดูตัวเองในปัจจุบัน เราอยากจะบอกอะไรกับตัวเองครับ เราอยากจะให้ตัวเองเป็นคนยังไง เพราะถ้าเกิดว่าเราสามารถจ้ำไปอนาคตได้ ห้า ปี สิบ ปี เราเนี่ยก็จะกลายเป็นอดีตในวันนี้จริงไหมครับ อยากให้อนาคตมันสวยงาม ทำอดีตวันนี้ให้มันดีก่อนนะครับ เราแก้เวลาไม่ได้ แต่เราอยู่กับเวลาณปัจจุบันนี้ได้ มันคือ power of now จริง พลังที่ดีที่สุดคือพลังแห่งจิตปัจจุบันครับ ไม่เป็นไรนะครับ เสียใจขมขื่นไม่เป็นไรครับ ทุกเรื่องมันเป็นบทเรียน จงโฟกัสสิ่งที่คุณควบคุมได้ในตอนนี้คือปัจจุบันนี้ คุณจะทำอะไรให้ดีขึ้น เพื่อผลของอนาคตที่ดีจะได้มาสู่คุณนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังอีก เหมือนกับอดีตที่คุณเคยเสียใจนะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยผ่านไปได้ครับ โอป้าเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าก็เคยผ่านมาเหมือนกันครับ โทษตัวเองรู้สึกผิดแย่มากเลยนะครับ แต่พอเรากลับมาใหม่ครับ ทำตัวเองให้ดีขึ้น อยู่กับปัจจุบัน ไม่ไปโกรธอดีต ไม่ไปเสียใจกับอดีต ไม่มีใครเนี่ยอยากจะรู้สึกแย่หรือช่วยใครไม่ได้หรอกครับ โอป้าเชื่อว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้วณขณะนั้น ตอนนั้นโอป้าก็ทำดีที่สุดแล้วนะ ไม่สามารถจะไปมีเงินแบบ ไถ่จำนองที่ดินที่บ้านได้นะครับ แต่คุณเชื่อไหมครับ เพราะว่าเรากลับขั้วความคิดใหม่ ณ ปัจจุบันเนี่ยโอป้าซื้อที่ดินคืน สร้างบ้านนะครับด้วยเงินสดทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากโอป้าเองก็ไม่ได้กลับขั้วอารมณ์ หรือว่าความคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ โอป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีนะครับ